สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเป็นตัวตรวจ เชื้อไวรัสโควิดนะครับโควิด -19 นะครับหรือว่าโควิด -19 นี่แหละเป็นแบบ antigen test นะฮะตัวนี้เป็นแบบแย่จมูกคนบอกโอ้โหตกใจน้ำตาไหลแน่เลยไม่ใช่ฮะมันไม่ได้แย่ยาวลึกขนาดนี้นะตัวนี้เป็นแบบแย่สั้นนะฮะแย่ประมาณนี้พอแล้วนะครับ เหมือนเรา กำลังปั่นจมูกเล่นนะครับประมาณนั้นนะครับโอเค ตัวนี้ตรวจง่ายนะครับ รู้ผลภายใน 15 นาทีเลย เราจะได้ไม่ต้อง บางทีเราไปรอตรวจที่โรงพยาบาลทีเดียวมันจะตื่นเต้นเกินไปหรือว่าบางทีเราอยากตรวจแค่เบื้องต้นนะครับ ว่าเรา มีไข้หวัดโควิดหรือเปล่า หรือว่าแค่เจ็บคอปกติไข้หวัดธรรมดาทั่วไป ก็สามารถตรวจเองได้เนาะยิ่งเรารู้ผลได้เร็วนะครับ มันก็จะทำให้การรักษาของเราดีขึ้น เพราะช่วงนี้คือคุณหมอคุณพยาบาลก็งานล้นมือแล้วนะครับ บางทีตอนนี้มันก็มี ยารักษาพื้นบ้านหรือว่าสมุนไพรหรือว่ายาที่เราสามารถซื้อกินเองได้ตามอาการนะครับ ก็บางทีก็หายได้เหมือนกัน ถ้าเราเจอ ในระยะแรก ๆนะครับ บางทีมันเป็นสีแดงไปแล้วอ่ะมันลงปอดหรือว่ามันหนักไปแล้วมันจะลำบากนะครับ ตรวจเร็วยิ่งดีนะฮะรู้เร็วยิ่งดีนะไม่ต้องตกใจนะมันก็ ถ้าเรารู้ช้ามันจะลำบากกว่านี้เนาะโอเค เรามาลองดูว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกล่องใหญ่นะกล่องใหญ่มันมี25อัน25ตัวตรวจ ในหนึ่งกล่องเล็กนะครับ ก็จะมี กรอบอะไรด้วยเรามาลองดูซิตัวนี้นะครับ โควิด 19 antigen test kit นะฮะตรวจเองที่บ้านอ้อลืมบอกไปก่อนแกะนะครับ ให้เราทำความสะอาดล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ ล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นก็แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ล้างมือมาแล้วเนาะแล้วก็ ทำความสะอาดเพราะว่าอะไร เพราะว่าป้องกันการปนเปื้อนนะฮะการปนเปื้อนบางทีได้ค่าที่ผิดพลาดนะฮะจากการปนเปื้อนที่มือเราหรือว่าที่เราวางอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เราฆ่าเชื้อก่อนนะฮะเพราะว่าบางทีเราไปตลาดมาไปซื้อของมาวางบนโต๊ะกับข้าว มันปนเปื้อนมาเราไม่รู้นะฮะเราไม่รู้โอเค ผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองดูกันนะฮะอันนี้เราแกะออกมาก็แกะออกมาเลย ฟาบมันก็จะมีคู่มือเนาะ มาให้ แต่ว่าเดี๋ยวก็ทำไว้ให้แล้วแหละเราตัวนี้เป็นไม้แย่จมูกนะครับ หรือว่าไม้สวอปนะฮะหรือบางทีเรียกว่าไม้เนี่ยฮะ กระซวกไม่ใช่นะแค่แย่แล้วก็ปั่นๆนะโอเค มันจะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะเราให้ดูใกล้ๆ อันนี้ด้านแย่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่เราจับเราอย่าเอามือมาจับตรงนี้นะฮะถ้าเราแกะออกมา เพราะว่ามันจะเกิดการปนเปื้อนได้นะฮะตรงนี้ที่จะแย่จมูกห้ามจับนะฮะถ้าเราจับตรงด้ามนะฮะจับตรงปลายตรงด้ามฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราจับตรงนี้ปุ๊บบางทีมันมีอะไรที่มือเรา มันก็จะทำให้ข้ามเพี้ยนได้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากห้ามจับ โอเค มีอะไรบ้างออกมาดูซิ ตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวสำหรับใส่น้ำยาแล้วก็ปั่นๆนะเป็นเหมือนถ้วยพูดง่ายว่าถ้วย ออกมาลูก ตัวนี้เป็นน้ำยานะฮะที่จะบีบใส่ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะฮะ ก็เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆนะจากคู่มือนี้แหละ ผมก็ศึกษามาแล้วนะครับในระดับหนึ่งนะฮะ โอเคบางทีจะอ่านเองก็ได้นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่านค่านะฮะแล้วก็เราแกะมาดูกันดีกว่าก็จะมีรอยฉีกอยู่นะครับก็ฉีกมาได้เลยเนาะ ดูกันซิว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ตึงตัวนี้นะครับไม่ใช่อะไรเลยตัวนี้เป็นตัวกันความชื้นนะฮะเป็นเมล็ดแบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะตัวกันความชื้นอ่ะ เพื่อไม่ให้มีความชื้นอยู่ในตัว test นะฮะมีซอง มาซีลมาอย่างดีแล้วก็มีตัว test นะฮะตัวนี้เราจะหยอดน้ำลงตรงนี้เนาะแล้วก็มาอ่านค่าตรงนี้นะครับเรามาลองดูกันว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยววางนี้ไว้ก่อน นี่นะครับ ฟ้าบ โอเค ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะตอนตรวจเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราก็ เอาน้ำนี้มาเติมนี้ก่อนเนาะเสร็จแล้วก็เอามาปั่นตรงนี้นะฮะถ้าเราปั่นมาจะวางอันนี้ลำบากเดี๋ยวเราลองเอาน้ำนี้เทไว้ก่อน เอาน้ำนี้นะครับมันจะมีที่เปิดอยู่นะครับมีที่เปิดอยู่ บิดออกหรือเปล่าไม่รู้ลองดูสิบิดออกนะครับก็แค่บิดนะครับเสร็จแล้วเราก็เติมลงไปในนี้เลยนะฮะเติมลงไปนี้เลย เป็นน้ำยานะเป็นน้ำยา นี่นะฮะพยายามอย่าเอามือมาจับตรง ปากตรงนี้นะครับตรงปากขวดตรงนี้เนาะเราแค่นี้พอแล้วนะครับโอเคเราก็ปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อนโอเคแล้วก็วางไว้ก่อน เสร็จแล้วนี่นะครับการปั่นนะฮะ ตั้งไว้ก่อน อย่าดิ้นสิลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น เสียบไปนี่แล้วกัน โอเคเนาะอันนี้สำคัญตอนแกะอันนี้นะครับสำคัญเราห้ามจับตรงนี้ให้จับตรงด้ามนะฮะ ออกไหมไม่ออกนะหากันไกลหน่อย นี่นะครับจับตรงด้ามฟับเข้าให้นะฮะ จับตรงด้ามนะฮะจับตรงด้ามขึ้นมานะครับ ฟับนี่นะฮะตรงนี้ที่เราจะปั่นจมูกห้ามไปจับนะฮะเราจับแค่ตรงด้ามนะฮะมันก็จะมีบอกอยู่ว่าจับได้ถึงไหนเนาะจะมีขีดบอกอยู่นะฮะ จะมีขีดบอกอยู่โอเคนี่มีขีดบอกอยู่นะฮะขีดตรงนี้นะฮะขีดตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้ห้ามจับนะจับแค่ตรงนี้ไปถึงขีดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะฮะปั่นข้างละประมาณ15วินะครับจำได้ให้ได้ง่ายเลยเลข15นะฮะปั่น15วิตรวจ15วินะฮะเราลองปั่นดูซิ นี่นะฮะแหย่ก็ประมาณนี้เนาะไม่ต้องลึกมากไม่ได้ว่า จนสุดนะฮะไม่ใช่ว่าสุดด้ามนะไม่ไหวนะฮะ15วินะฮะปั่นไปเลยนะฮะ15วิ โอเคครับประมาณนี้นะฮะปั่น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 เฉยๆนะเหมือนเรามาถูขี้มูกพูดง่ายๆนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราก็เอานี้มาใส่นะครับ มาใส่ใน น้ำยาที่เราเทเข้าไปนะฮะแล้วก็แหย่ลงไปเลยนะครับนี่นะครับจุ่มลงไปเลยนะฮะ ฟับนะฮะเสร็จแล้วก็บีบนะให้บีบด้วยนะฮะบีบด้วย บีบด้วย ประมาณนี้นะฮะ บีบไปเลย ให้มันผสมกันนะฮะ15 วิเหมือนกัน พูดง่ายๆเลข15ไว้ก่อน15 15 15นะฮะไม่ให้ปุ๋ยนะ <laughs> โอเค นะครับ โอเคสมมติว่า15 วิแล้วนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ โอเคเรามาลองดูตัวนี้ ตัวนี้นะฮะเราจะหยอดลงไปนะครับ หยอดลงไป ลองดูตรงนี้ นี่นะฮะเราจะหยอดลงไปตรงนี้นะฮะเราก็จะอ่านค่าตรงนี้นะฮะ กล้องซูมหน่อยกล้องซูมหน่อยปึ๊บ โอเคเราหยอดลงไปตรงนี้นะฮะแล้วก็เราจะมาอ่านค่าตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาตัว C นะฮะเสร็จแล้วก็รอมา15 นาทีเนาะถึง30 นาทีที่เราจะอ่านค่านะฮะถ้ามันขึ้นมา1ขีดมันก็ ปกติถ้ามัน2ขีดด้วยอันนี้ก็ ตรวจซ้ำก็ได้ถ้าตรวจซ้ำยังเป็นอีกก็มีสิทธิ์เป็นนะฮะก็ต้องรีบกินยานะหรือว่าจะไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลทีนึงก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีถ้าขึ้นมา2ขีดไหนก็ต้องกินยาแล้วนะครับกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเดี๋ยวมันไปไกลนะ <laughs> โอเคเสร็จแล้วเรามาวางไว้ก่อนโอเคนี่ไม่เกี่ยวแล้วนะออกไปก่อนนะครับจะเหลือแค่อันนี้ นะไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยวเหลือแค่นี้นะครับเราจะมาหยอดกันแล้ว อันนี้เราก็วางบนกระดาษนี้แล้วกันเราอ่านเสร็จแล้วปิดฝานะครับเราจะหยอดนะครับเราจะมาหยอดลงไปแล้ว โอเคเราหยอดลงตรงนี้นะครับ เราจะหยอดลงตรงนี้โอเคเห็นกันไหม หยอดแล้วนะครับ1 2 3 4ประมาณ4หยดนะครับ แล้วก็ รอนะฮะรอนี่ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน เอากล้องมาดูซิ นี่นะครับมันกำลังวิ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ มันต้องขึ้นมาให้ถึง C นะฮะ ขึ้นมาถึง C ก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็รอ15นาทีนะครับผมสมมติว่าเราจับเวลาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โอเค1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่ม35 นาทีนะครับผมต้องถึง1 ทุ่ม 40นะครับตอนนี้ผม1 ทุ่ม 35 นาทีแล้วนะครับ อ๋อโทษทีครับผม1 ทุ่ม 25 นาทีครับตอนนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมานะครับน้ำยามจะขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาจนสุดก่อนนะครับตัวนี้เป็นน้ำยากำลังวิ่งอยู่นะ ขีด C สีแดงนะครับที่สีตัว C นะฮะ ขีด C สีแดงนี่คือปกติแต่ว่ายังอ่านค่าไม่ได้นะต้องรออีก15นาทีถึง30นาทีจะเป็นค่าที่แม่นยำนะฮะบางคนถ้าน้ำยาไม่ขึ้นมาถึง C ตรงนี้นะครับก็คือเป็นผลที่ใช้งานไม่ได้นะฮะ ต้องเอาทิ้งครับเอาทิ้งแล้วก็ตรวจใหม่นะครับเราอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่างเนาะ คือการปนเปื้อนหรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือว่าการผิดพลาดของตัวน้ำยาหรือว่าตัวอ่านก็ตามแต่ถ้ามันขึ้นมาสุดอย่างนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับเราแค่รอเวลานะ15นาทีนะครับของผมก็รอเวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพมาอีกทีหนึ่งตอนที่มันครบเวลาเนาะถ้าเราให้มันรันยาวเลยมันก็จะเสียเวลาตัวคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่นี่นะครับ15นาทีแล้วนะฮะ15นาทีแล้วผ่านไปแล้วตอนนี้ครบเวลาแล้ว 1 ทุ่ม 40แล้วนะครับผม 1 ทุ่ม 25แล้วที่เริ่มไป 1 ทุ่ม 40กว่าแล้วโอเค ให้ตรวจภายใน15นาทีถึง30นาทีนะครับอ่านค่าประมาณนี้เนาะนี่นะครับผมก็เป็นค่า C นะฮะ เดี๋ยวให้ดูกล้องฝั่งนี้ ฟับเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะขีดสีแดงนะฮะอยู่ค่า C นะฮะปกตินะครับถ้ามี2ขีดนะมี C ด้วยมี T ด้วยติดเชื้อโควิดนะฮะติดเชื้อโควิดนะครับ19นะเอาอันนี้ไม่ไหวนะฮะเราต้องรีบกินยานะฮะหรือว่าต้องไปพบแพทย์แต่ว่าถ้าเราไม่มีเตียงจริงเราก็ต้องรักษาตัวเองอยู่บ้านเนาะรีบตรวจไม่ต้องตกใจนะถ้าเราไม่ตรวจนะฮะถ้าเป็นมานี้ มันเป็นหนักมันจะลำบากเนาะถ้ามันเป็นแค่ระยะเบื้องต้นสีเขียวเราสามารถรักษาตัวเองได้อยู่บ้านเลยนะฮะก็จะมีวิธีการของรักษาเราก็มา search ลิงก์ดูอีกทีนึงเนาะว่า1 2 3 4มีอะไรบ้างกินยาพาราอะไรยังไงหรือว่าจะกิน ยาที่มีอยู่ที่เขาอย.อนุมัติมาแล้วนะฮะก็ให้มีอะไรบ้างสมุนไพรไทยก็มีเนาะโอเคเรามาดูกันอีกทีนึง โอเคผมก็ปลอดภัยนะฮะ ใครที่อยู่ใกล้ผมปลอดภัยนะฮะ <laughs> เบื้องต้นปลอดภัยนะโอเค ก็ ตัวนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับใช้ง่ายนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วนะพวกเชื้อไวรัสเราก็ช่วยกันดูแลเนาะช่วยกันยับยั้งมันโดยการที่รักษาตัวเองอยู่บ้านไม่ไปพบปะผู้คนไม่พบปะเพื่อนนะฮะไปตลาดไปซื้อของก็ใส่แมส2ชั้นเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์พกติดตัวเลยเนาะไปไหนมาไหนหยิบจับเงินธนบัตรหรือว่าซื้อของก็พยายามเช็ดนะกลับมาบ้านก็ล้างมือนะล้างมือล้างไม้ถ้าไปตลาดมาก็ควรจะอาบน้ำสระผมนะฮะเพราะช่วงนี้ ต้องขอให้ทุกคนปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะก็คือสู้ไปด้วยกัน ให้มันผ่านพ้นไปนะฮะลำบากกันหมดแต่ว่ากำลังใจนะสำคัญที่สุดนะครับผมโอเคไม่ติดเชื้อ ไม่มีโรคอันนี้คือเป็นลาภประเสริฐละสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับ